สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้าอันหนาวหนาวณบ้านแก้วตา วันนี้วันที่สามสิบธันวาค่ะ วันเกิดน้องซูกัสค่ะพี่พี่ ก็วันนี้ ถูกปลุกขึ้นมาเพื่อมาถ่ายคลิป วันนี้นะคะน้องแก้วจะมาตักบาตรกับน้องซูกัสค่ะ รอหลวงตาก่อนนะคะ ทางด้านนี้ ไปหาเจ้าของวันเกิด
สวัสดีครับ
กูแทนบอเกนค่ะ สวัสดีค่ะเจ้าของวันเกิด สวัสดีค่ะเจ้าของวันเกิด
สวัสดีค่ะ
วางไว้กล่องอีกไหนเตรียมอะไร เตรียมตะกร้าอะไรไว้
ตะกร้า
สี่ตะกร้าก็สองร้อย
อืมสี่ตะกร้า
แล้วตะกร้าอะไรนี่เตรียมใครเตรียมไว้นี่
หนู
อือหือ
มาแล้ว
ตะกร้าผลไม้
สวัสดีครับสวัสดีครับลุง
หลวงตามาแล้วป่ะ
ซอยกันด้วยเจ๊กงูเจาะเรื่องนี้ ก็เลยเจ๊ก
หลวงตามาแล้วค่ะ
ลุงขยับอันนี้นิดนึงก็ได้ แก้วอันนี้ด้วย อ่อนอ่อนแล้วจริง นี่เจ้ายางกันเกิดมาเลยตอนนี้
อ่าแก้วตาออกมาแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
หายไปหลายวัน
หายไปหลายวัน
โอ้อายุมันขวัญยืนนะ ไม่เจ็บไม่ไข้
เอา แก้วตาวุ่นเลย ก่อนเลย เพราะมันไม่ทำไมมีกระดานอ๋อ อันนี้จะไปอยู่ข้างหลัง ข้างหลังลุงตากันเลย
อืม
เก็บสู้สู้เอาเลยเก็บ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  เดี๋ยวอ่ะถวายลุงตาเลยอันนี้นี่อ่ะ
ไหนสวยๆก่อนสวยๆก่อน
ลุงตาสูงเออ
เออเป็นแล้วด้วยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาเอา
ขออนุญาตเด้อค่ะหลวงตาขอขอให้มีตัวล่ออยู่ด้านหลังเด้อค่ะ
นี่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  นี่ลุงตาอยู่ตรงนี้ นี่นี่ นี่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 
แม่เรียกว่ะแม่เรียกว่ะ
เราไปหาเลยนู้น
เอานี่อันนี้
พี่สาวเว้ย
เอาสูงสูงนี่สูงนี่นี่อุ้ย ชุลมุนเลยหลวงตา
ใจเย็นแก้วตา
ใจเย็น
ใจเย็นแก้วตาเอาเอาดีๆโลกนี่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 
นะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ เอาเก็บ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 สูงเออเอ
เอ
อ
อเก่งมาก สาธุ
งานงานแรกของแก้วตา
งานแรก
สูงเอาสูงสูงสูงเออ
มันสุด
ตื่นเต้นนะแก้วตาตื่นเต้นนะลุงตา เออลุงตารับไปเออเออรับไป เดี๋ยวจะกินหนึ่งร้อย เอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าอยู่หลังน้ำพอ เอาเอาโอ้โอ้เออโอ้สุดยอดสุดยอดสวยเลยสวยเลย
ต้องต้องตัวล่อ นะไหน
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้
ทำอะไรก็ตามค่ะต้องมีกล้วยล่อ
มารับพรเนี่ยรับพรนี่มาอ่ะ
อืม
โอ
อ่ารับพร้แก้วตา
เอานั่งลงนั่งลงไปต่อยไปต่อยเจ๊กเจ๊ก นั่งลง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  นั่งลงรับพรกับที่สุกัส
อ่ะอนุโมทนาเด้อเจ้าของวันเกิดแก้วตาด้วยเด้อได้บุญได้กุศลด้วยกัน
น้องสุกัสครับวันเกิดน้องสุกัส
น้องสุกัสเนาะอ่ารับบุญรับกุศลด้วยกัน อ่ากรวดน้ำยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทาติอายุวันโนสุขังพลัง
อานา
นิ่งเลยนะนิ่งเลยเหรอ เหรอ
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม
เอามาลดต้นนี้ดิเนี่ยเงินไหลมาเนี่ยลดต้นนี้เลย
ฮึม รถในบ้านก็ได้
ตะเอตะเอ อันนู้นป้อนป้อนป้อนกล้วยแบบ
กวดน้ำก่อน ก็เดี๋ยวให้น้องสุกัสอ่ากวดน้ำก่อนนะคะ
แก้วอย่าเพิ่งออกนะลูก
เอาตังรอเดี๋ยวรอ
นี่นี่กล้วยป้อนเตรียมไว้ให้ตรงนี้ สุกัสนี่ลูกนี่สุกัสนี่
กัดเอ้ย
นี่นี่ตอนลุง
ทำทานนู่น ทำบุญแล้วทำทานเลย
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอา เออป้อนเลยลูกป้อนเลย
ตาให้
นะฮะสวัสดีครับ
กล้วย
ให้ลูก
ขอบคุณน้องสุกัสมากๆนะครับไม่สุกัสไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ
ไปให้ให้ ให้ทุกตัวให้ทุกตัวทำทานให้ทุกตัวอ่ะโยนไปเออ นู่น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 เดี๋ยวพ่อส่งให้
ลูกมันใหญ่
ไม่โยนไปเลย
เดี๋ยว
โอ้ยทำไมส่งให้อย่างนั้นอ่ะ เดินไปโยนไปไกลๆระวังโดนไฟเลย โยนไปไกลๆโยนไปไกลๆ
มันหนักอ่ะ มันหนัก
เปี้ยงเลย
มันหนักอ่ะ ต้องให้หนัก
แก้ว
อ่ะนี่
เดินไปตรงนี้นี่เดินมานี่ก็ได้นี่
อ่ะนี่
อ้าว
ไปนู่นเลย สุกัสมานี่สุกัส
แก้วถอยนะลูก
อ่ะให้ไปเลย ให้เต็มเต็มเลย
นี่เอาลูกถอย
ให้เลย เอาไป ให้ทุกตัวเด็ดเด็ดหรืออะไรก็ได้
เชือกนะเชือก
โอ้ย
เออ เดี๋ยวพ่อดึงให้ไป
โอ้ยจะจำได้แล้ว
ให้ โยนไปไกลๆเออ ผมอย่าไปแย่มันนะพวกช้างอย่าไปแย่แย่ไม่ได้นะ
แน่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 
ให้ก็คือให้เลยนะ
ยังให้ไม่ได้เลย
เดี๋ยว มันโกรธ
จะตาย
นี่ลูกบอลนี่เลย เดี๋ยวลูกเดียวได้กินทุกตัวทุกตัวเลย
เก็บไปให้ไว้ข้างหลังด้วยนะ ข้างหลังอ่ะ อันนี้ให้นี่ก่อน เออจะได้ทำทาง
แก้วสวัสดีค่ะก่อนแก้วสวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะ
ทำทางให้ด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออเดินไปให้
ก่อนสวัสดีค่ะ
ให้แล้วลูกให้หมดเลยให้หมดเลย ให้หมดเลยได้จัดไว้ให้ให้หนูป้อนเลย
เด็กอ้วนเอ้ยเด็กอ้วน
แก้ว แก้วแก้วสวัสดีพี่สุกัสก่อนแล้วสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าเออ
เออให้แบบเต็มใจมากเลย
หันหันอะไร
ให้ให้อย่างนั้นเลยแตงไม่เป็นไร ให้ทั้งลูกเลยไปมาเดี๋ยวตะลุนพาไปมา มาเดี๋ยวตามมา
ไปเดินไป
อืม เออมามา
เดี๋ยวเขาไปทำตรงนั้นให้นะ
เอาเร็วเอาปึ๊บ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  เออมาเอาอันนี้โยนไป เดี๋ยวต้องทำอ๊บโยนไปแล้วอ๊บเออแตงมัน ลูกใหญ่อันนี้แม่สายเอาแม่สาย ตรงนี้ลูกตรงนี้โยนเป็นแม่สายเลย เออ อีกป้อนให้หมดเลยนี่ป้อนให้เขาหมดเลย มา มานี่มานี่ ให้อย่างนั้นเลยง่าย มานี้ เอออ่ะ
ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องสุกัสขอให้น้องสุกัส เป็นเด็กดี
มาทางนี้มาไกลๆหน่อยก็ได้มานี่มานี่มานี่
ตั้งใจเรียนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า นี่ไงเอาอันนี้จะตะลุนโยนให้
แก้วไอเด็กอ้วนเอ้ย
เพราะว่ามันหนัก
แย่งทุกคน
มันหนัก
เออโอ้โอ้โอ้มุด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 
เอาหนูป้อนในแก้วก็ได้หรือตะลุนโยนให้เพราะว่ามันหนักยังไม่ต้อง
มุดมุด
ป้อนเลยป้อนแก้วเลย
อีกได้ไหม
ป้อนเลยป้อนเลย เอาลูกป้อนอีกเด้อ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้แก้วไอ้ตัวแสบ อันนี้ค่ะ โอ้ยเอาอีกเอาอีกมา เออแก้ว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 
อันนี้เอาไปให้ช้างตัวใหญ่เนาะเดี๋ยวตาเอาไปให้แทนเพราะหนูไม่ต้องไปหรอกลูกมันเดิน
อวยพรน้องก่อน
ดูดูแลน้องดีๆเด้อ
ตอนนี้พี่มินแกะให้ ไอเด็กอ้วน ดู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 ทำ เออ
แก้ว
ไปไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องโยนเอาเนาะ จะได้กินกันครบทุกเชือกเลย วันเกิด แม่ค้าตัวน้อย เอาวันนี้ต้องขายดีแน่เลย เออโดนแม่ตีสักหนึ่งที โอ้โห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 
ไม่ถึงอ่ะ
<laughs> พี่มินเหรอ
อ๋อไม่ถึง
เอ้า พอละไอ้แก้ว แม่ อวยพรให้น้องหน่อย ให้ป้าด้วยไหมอวยพรคู่กัน หรือยังไง วันเกิดน้องอวยพรให้น้องหน่อย
อ๋อวันเกิดน้องอวยพรให้น้องอ่ะ สวัสดีค่ะช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันเกิดน้องซูกัสขอให้น้องซูกัสสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ แม่ค้าตัวน้อย
เป็นเด็กดีนะคะ พ่อครูประกรรมปกปักรักษานะคะ
ต้อย สวัสดีครับ
ขอบคุณ เอฟ ซีทุกท่านค่ะ
ใครใครอยากมาเห็ดแบบสุกัดกับมาเด้อ <laughs> มามาพักบ้านแก้วตาแล้วมาทำบุญตักบาตรกับบ้านแก้วตาอย่างนี้ก็ได้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ
ก็ สำหรับเอ่อ
อ๋อไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้แดงๆอยู่เนี่ยลืม
สำหรับคลิปนี้นะคะมินก็ต้องขอลาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ปิดคลิปให้หน่อยปิดคลิปให้หน่อย
แก้วแก้วเต้นหน่อยเต้นเต้นหน่อยเต้นหน่อย มานี่มานี่มานี่
สวัสดีค่ะ